แฟนเก่ามาเฟียตอนที่สามสิบแปด ทองเต็มโกรธมากไม่รู้ว่าไลวินพาไต้ฝุ่นไปอยู่ไหน รวมถึงพาแก้ว มันทำให้เขาจัดการอะไรไม่ได้เลย ส่วนลีโอ ก็เหมือนจะตีตัวออกห่างเขา ลีโอคงโกรธสุธา ลูกสาวที่ทำกับไต้ฝุ่นแบบนั้น วันนี้เขาต้องเจอกับลีโอให้ได้ ลีโอไม่แปลกใจที่ทองเต็มมาเจอกับเขา ลีโอ คุณทองเต็มเชิญนั่งก่อนสิครับ นี่คงมีธุระสำคัญ ใช่ ตอนนี้อ่ะฉันเครียดมาก ไรวินมันพาไต้ฝุ่นหนีฉัน ลีโอ อย่าบอกนะ ว่านายไม่รู้สึกอะไรกับไต้ฝุ่นแล้ว ถ้ายังไง ช่วยกันตามหาไต้ฝุ่นเถอะ ผมว่า ไต้ฝุ่นอยู่กับไรวินก็ไม่แปลกนี่ครับ ในเมื่อสองคนนั่นเขาก็คบกันอยู่ พูดแบบนี้ก็หมายความว่า นาย ไม่ชอบไต้ฝุ่นละใช่ไหม ไม่ใช่เลยครับ ผมแค่อยากให้ไต้ฝุ่นปลอดภัย นี่นายคงสงสัย ว่าฉันมีส่วนเกี่ยวข้องกับสุชาอย่างนั้นเหรอ ไม่เลยครับ ผมไม่เคยสงสัยในตัวคุณ แต่ระวังไว้มันก็ดีไม่ใช่เหรอครับ ใช่ มันดี ฉันสบายใจแล้วล่ะ ไอ้ฉันเนี่ยก็หลงกังวลแทบแย่ คิดว่านาย มีคนอื่นนอกจากหลานฉัน ลีโอรู้ ว่าทองเต็มน่าจะรู้อะไรมาเกี่ยวกับตัวเขา แต่เขาก็ไม่สน คุณจะพูดอะไรก็พูดตรงๆเถอะครับ ได้ นายชอบไต้ฝุ่นแต่ก็มีอะไรกับผาแก้ว ฮะ คุณพูดเรื่องอะไรครับ ก็เรื่องจริงนะสิ แต่ฉันไม่สนหรอกนะ ไอเด็กนั่นมันคงจะยั่วนาย คุณเข้าใจผิดแล้วล่ะครับ เข้าใจผิดเหรอหวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะ ต่อให้นายจะมีอะไรกับผาแก้วจริง นายก็ควรรู้ ว่าควรจัดการยังไง เรื่องที่ฉันจะมาพูดก็มีแค่นี้แหละ ทองเต็มกลับไปแล้วแต่ลีโอ รู้สึก สังหรณ์ใจแปลกๆกลัวว่าจะเกิดเรื่องร้ายขึ้น ส่วนผาแก้ว ก็ทำงานอยู่ที่โรงรับจำนำกับป้าโอ ตามที่ไลวินบอกและห้ามติดต่อกับใครแม้แต่ไต้ฝุ่นรวมถึงฉลาม ป้าอูหืม ไต้ฝุ่นอยู่ใกล้แค่นี้เองฉันไปหาได้ไหม เต้าหูถึงกับสายหน้ามันไม่ได้หรอกเพราะลายวินสั่งเอาไว้ ถึงเจ้านายไม่สั่งแต่มันก็ค่อนข้างเสี่ยง เสี่ยงทั้งผาแก้วแล้วก็ไต้ฝุ่น ไม่รู้ว่าตอนนี้ มีใครจ้องจะทำร้ายทั้งสองคนอยู่ไหม ต่อให้ปานเทพ จะไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องนี้แต่คนสั่งสุชาอาจจะหลอกใช้คนอื่นอีกก็ได้ ไม่เป็นไรฉันเข้าใจแล้วล่ะ แต่ว่า นายก็ต้องไปพบไลวินใช่ไหม ใช่ จะไปด้วยกันไหมล่ะ ไม่ดีกว่า ถ้าฉันไปอาจมีเรื่องยุ่งๆอีกก็ได้ ฉันอยู่ที่นี่คนเดียวได้คงไม่มีอะไรหรอก ที่นี่ปลอดภัย อืม หลังจากปิดร้านต้าอู่ก็ไปไม่ลืม ที่จะย้ำกับผาแก้วว่าห้ามเปิดประตูรับใครเด็ดขาด ถ้าไม่ใช่ตนเองแล้วเจ้านาย จากนั้นต้าอู่ก็ไป ผาแก้วต้องอยู่คนเดียว แล้วได้รับโทรศัพท์ของไต้ฝุ่น จะไม่รับมันก็คงไม่ดีเพราะนี่คือเพื่อนรักนะ ที่ปกป้องและดูแลกันและกันตลอดมา ไต้ฝุ่นรับสาย และเสียงก็ดูแหม่งๆแปลกๆเหมือนคนร้องไห้ ไต้ฝุ่นเป็นอะไรเนี่ยแกร้องไห้ทำไม แกร้องไห้ใช่ไหม ไม่มีอะไรหรอก แกอยู่ที่นั่นเป็นยังไง ไลวินดูแลแกดีไหม ดีสิ ดูแลดีนายไม่ต้องห่วงฉันนะ แล้วนายล่ะ ฉันอยู่กับเจ๊รักก็สบายดี ฉัน ฝากดูแลไลวินด้วยนะ ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ นี่แก ทำไมพูดอย่างนี้ ไม่มีอะไรหรอก บางที เขาอาจจะ เบื่อฉัน เบื่อ คุณไดวินนะเบื่อแกไม่มีทางหรอกไต้ฝุ่น มันก็ไม่แน่หรอก บางทีเขาคงไม่อยาก พูดทำร้ายจิตใจฉัน แกคิดมากไปแล้วคุณไลวินน่ะเป็นห่วงแกมากเลยนะ เพียงแต่ตอนนี้เขามีเรื่องงาน แล้วก็เรื่องอะไรหลายๆเรื่องที่ต้องจัดการ แกรู้มากกว่าฉันซะอีก เออนี่แกคงไม่ ไม่มีอะไรหรอก ฉันก็แค่พูดเผื่อไว้ อย่าลืมนะ ถ้าเกิด ยังไงฉันฝากดูแลเขาด้วย ไต้ฝุ่นเดี๋ยวสิแกอย่าเพิ่งวางนะ ไต้ฝุ่น ไต้ฝุ่น วางสายไปแล้วทำให้ผาแก้วไม่สบายใจ ผาแก้วร้อนใจเขาจะอยู่เฉยได้ยังไง เขารีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วจะไปหาไต้ฝุ่น แต่ระหว่างทางก็ถูกคนของลีโอจับตัวเอาไว้ เตรียมชัยกับพร้อม จับผาแก้วมัด เขาไม่สนใจว่าผาแก้วจะขอร้องยังไง ต่อให้พร้อมเองจะสงสาร เพราะสนิทกัน ถึงเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่พร้อมก็รู้นิสัยของผาแก้วเป็นอย่างดีว่าเป็นคนยังไง ผาแก้วถูกจับตัว และถูกพามา ขังไว้ในห้อง พร้อมกำลังจะเดินออกจากห้อง แต่ผาแก้วก็เรียกไว้ซะก่อน พี่พร้อม เจียมใจหันไปมองพร้อม ก่อนที่เขาจะเดินออกไป พร้อมหันกลับมา ก่อนที่จะคุยกับผาแก้ว ผาแก้ว อย่าขอร้องเลยนะ พี่ช่วยไม่ได้จริงๆ พี่พร้อม เขาต้องการอะไรจากผม เรื่องนี้ไว้ถามเจ้านายเองดีกว่านะ พี่พร้อม พี่จะปล่อยให้เขาทำร้ายผมจริงๆหรอ เจ้านายไม่ทำอย่างนั้นหรอก แล้วถ้าเขาทำล่ะ พี่ก็จะปล่อยให้ผมตายใช่ไหม พร้อมไม่ตอบทำให้ผาแก้วถึงกับร้องไห้ อย่าร้องไห้สิ มันไม่น่าจะมีอะไร เจ้านายไม่ทำอะไรผาแก้วหรอก ถ้าอย่างนั้นจะจับมัดทำไมเรา จับมัดอย่างนี้ ถ้าเกิดเขาเข้ามาแล้วทำอะไรผม ผมจะสู้ได้ไงครับ ได้ได้เดี๋ยวพี่จะแก้มัดให้แล้วกัน พร้อมแก้มัดให้กับผาแก้ว ผาแก้วใจชื้นขึ้นมาบ้าง อย่างน้อยๆเขาก็มีโอกาสที่จะหนี พี่พร้อม นี่พี่จะไม่ช่วยผมจริงๆหรอ ผมชอบพี่นะ ชอบเหรอ ใช่ ชอบกันมากนักเหรอ เจ้านาย คุณลีโอ ใช่ ฉันเอง ไอ้พร้อมก็ออกไปก่อน ครับนาย พร้อมออกไปแล้ว เหลือลีโอกับผาแก้ว ผาแก้วถึงกับถอยกลู จนแผ่นหลังติดกำแพง ฮะ จะหนีไปไหน ออยแม้แต่ลูกน้องฉัน นี่คงอยากได้พร้อมเป็นผัวจนตัวสั่น ใช่ไหม อะไร คุณพูดเรื่องอะไร เมื่อกี้ฉันก็ได้ยินอยู่เต็มสองหู ว่าบอกว่าชอบมันนักหนา ก็พี่พร้อมนิสัยดี ไม่เหมือนคนบางคนนี่ ผาแก้ว ลีโอโกรธมาก และดึงผาแก้วเข้ามาใกล้ ผาแก้วถึงกับดิ้นและทุบอกเขา โหเว้ย เจ็บนะเว้ย ปล่อยสิ ถ้าอย่างนั้นปล่อย คิดว่าฉันพิศวาสมากหรือไง ลีโอผลักผาแก้วจนล้มลงกับพื้น ทำได้แค่มองเขาด้วยความโกรธ เฮ้ย ไม่พอใจฉันเหรอ ไม่พอใจแล้วจะทำอะไรได้ อย่าคิดว่าตัวเองสำคัญ จนฉันไม่กล้าทำอะไรนะ ใช่ คุณจะทำอะไรก็ได้ คุณมันใจร้ายที่สุด ใจร้ายแล้วไง ฉันทำได้มากกว่านี้อีก บอกมาว่าไต้ฝุ่นอยู่ไหน ผาแก้วไม่ยอมบอก ต่อให้ลีโอจะรักไต้ฝุ่นมากแค่ไหนแต่ใช่ว่าจะไม่คิดทำร้ายไต้ฝุ่น เขาเองก็โดนมาเยอะ เจ็บมาก็เยอะเพราะผู้ชายคนนี้จะไว้ใจใครไม่ได้ ต่อให้ลีโอจะรู้ภายหลังว่าไต้ฝุ่นอยู่ไหน ก็ช่าง อย่างน้อยๆก็ถ่วงเวลาเอาไว้ ดี ถ้าอยากได้พร้อมเป็นผัวนะ ฉันก็จะส่งเคราะห์ให้ ลีโอเรียกพร้อมเข้ามา พร้อมกับให้จัดการจับผาแก้ว ผาแก้วรู้เลยว่าพร้อมจะปล้ำเขา พอลีโอออกไปพร้อมต้องทำตามคำสั่ง เสียงผาแก้ว ร้องอย่างน่าสงสารอยู่ภายในห้อง ลีโอเครียดจัด เขาสั่งไปแล้วและไม่คิดที่จะหยุดการกระทำนั้น เอาแต่นั่งดื่มแก้วแล้วแก้วเล่าฟังเสียงคร่ำครวญจนเงียบไป พร้อมออกมาด้วยสภาพที่เสื้อผ้ายับยุยี่ผมเผ้ายุ่งเหยิง มองป๊าดเดียวก็รู้ว่าผาแก้วเป็นเมียพร้อมไปแล้ว เขายิ่งหงุดหงิดเข้าไปใหญ่ไอ้พร้อมแกจะไปไหนก็ไป ถ้าฉันไม่เรียกแกไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้า แล้วผาแก้วล่ะครับ ทำไมหรือแกติดใจ เออ อย่าคิดทำอะไรที่ฉันไม่ได้สั่ง นี่มันเป็นคำสั่งที่ฉันให้แกจัดการผาแก้ว อย่างอื่นแกไม่มีสิทธิ์ ทำเหนือคำสั่งของฉัน ไปได้แล้วครับนาย ส่วนลีโอเข้าไปในห้องเห็นสภาพของผาแก้ว ที่นอนอยู่บนเตียงตอนนี้ผาแก้วไม่รู้สึกตัว มีเสื้อที่ขาด เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ไอ้พร้อมมันนุ่มนวลขนาดนี้เหรอทางทางที่เสียงร้องดูตรงกันข้ามกันหมด ให้ตายสิ เขาขยับเข้าไปนั่งบนเตียงแล้วพลิกร่างของผาแก้วให้นอนหงาย จ้องใบหน้าที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตา ให้ตายสินี่เขาทำอะไรลงไป ลีโออดไม่ได้ที่จะสัมผัสริมฝีปากเล็กๆแก้มนวลๆที่ไม่ได้บุบสลายอะไรเลยทำให้ผาแก้วตกใจลืมตาแล้วจ้องมองลีโอคุณทำอะไรอ่ะอย่านะ อย่าเหรอ ก็เป็นเมียให้พร้อม แถมฉันอีกคนจะเป็นอะไร อย่าอย่านะ ผาแก้วพยายามสู้เพื่อให้หลุดพ้นจากอ้อมกอดของเขาทั้งขอร้องทั้งน้ำตาแต่ลีโอไม่สน ความต้องการเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลังจากเห็นเรือนร่างที่เปลือยเปล่าของผาแก้ว มันยิ่งเพิ่มความต้องการของเขา ร่างเล็กๆถูกเขาจับให้นอนคว่ำก่อนที่จะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ผาแก้วถึงกับหลั่งน้ำตา ไม่อาจทำอะไรได้อีกนอกจากปล่อยให้ลีโอทำตามใจในสิ่งที่ต้องการ แต่ลีโอ ก็สุดแสนที่จะเหิน ทั้งฟัดทั้งกัด ทั้งขยำขยี้ กว่าจะผ่านช่วงเวลานั้นไป มันสุดแสนที่จะทรมาน ผาแก้ว ไม่ยอมพูดอะไรนอกจากนอนนิ่งๆมีเพียงลีโอที่ดึงผ้ามาปิดร่างกายอันเปลือยเปล่าของน้องเอาไว้ ลีโออดสงสัยไม่ได้ เพราะร่างกายของผาแก้วสะอาดเอี่ยมเหมือนได้พร้อมไม่ได้ทำอะไรผาแก้วแต่เป็นเขาต่างหาก เขาก็ผ่านมาเยอะไม่ว่าทั้งหญิงทั้งชาย ลีโอไม่อยากเก็บความสงสัยเอาไว้เขาเรียก พร้อมเข้ามาพบ พร้อมแปลกใจที่เจ้านาย ดูเครียดๆเจ้านาย แกบอกฉันมาว่าแกไม่ได้ทำตามที่ฉันสั่งใช่ไหม เจ้านายรู้ได้ยังไงครับ แกไม่ได้ทำอะไรผาแก้ว ครับเจ้านาย ผมขอโทษครับเจ้านายจะลงโทษอะไรผมผมก็ยอมรับผิดทั้งนั้น ผมทำไม่ได้ครับ ผมสงสารผาแก้ว บ้าชิบ เจ้านาย แกไปให้พ้นจะไม่ให้ฉันเห็นหน้าถ้าฉันไม่ได้เรียก ก็พร้อมถามถึงผาแก้ว ทำให้ลีโอถึงกับโกรธ พร้อมรักและสงสารดูเหมือนสองคนนี้จะเห็นใจซึ่งกันและกัน ทำให้เขาโกรธมาก เจ้านาย ผาแก้วไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับ ได้ ถ้าแกอยากจะพาไปด้วยก็พาไปเลย ไปสิวะ ครับเจ้านาย พร้อมดีใจมากที่เจ้านายยอมปล่อยผาแก้วแต่พอเขาเห็นผาแก้วแล้ว มันทำให้เขาตกใจมากนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับผาแก้วหรือว่าเจ้านาย เขาไม่อยากคิดอะไรต่อไปแล้วเพราะตอนนี้ผาแก้วดูจะบอบช้ำมาก เขาต้องรีบพาออกไปจากที่นี่ก่อน ลีโอ ได้แต่ยืนมองที่ระเบียงตอนที่พร้อมพาผาแก้วออกไป เขากำลังสับสนว่าทำไมต้องรู้สึกผิดในการกระทำของตนเอง ผาแก้วสมควรโดนแล้วเขาไม่ได้ผิด ผาแก้วต่างหากที่เป็นคนผิด ผาแก้วกลับมาที่โรงรับจำนำ โดยที่ยังไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไป อยู่ได้แน่นะไม่เป็นอะไรใช่ไหม พี่พร้อมกลับไปเถอะ ผมโอเค แค่นี้มันจิ๊บจิ๊บ มันไม่ใช่ครั้งแรกของผมซะหน่อย ผาแก้วฝืนยิ้ม ไม่ใช่ผาแก้ว ที่เจ็บปวดหรอก พร้อมเองก็รู้สึกผิด เพราะตัวเขาแทบช่วยอะไรผาแก้วไม่ได้เลย ไม่ต้องห่วงนะ พี่จะไม่บอกเจ้านายเด็ดขาด ว่าผาแก้วอยู่ที่ไหน ขอบใจนะพี่พร้อม แล้วพี่จะไม่เป็นอะไรเหรอ พร้อมส่ายหน้า ผาแก้วไม่โทษใครทั้งนั้น เป็นเพราะตัวเขาเอง ที่ออกไปข้างนอก รู้ทั้งรู้ว่ามีคนจ้องที่จะทำร้ายตัวเองอีก แต่ก็ลนไปหาที่เอง จะโทษใครได้ เช้าวันต่อมา เตาอูมาถึงที่ร้าน ผาแก้วเปิดร้านแต่เช้า มีสีหน้าที่ค่อนข้างซีด ทำให้เขาสงสัย ผาแก้ว เมื่อคืนนอนไม่หลับเหรอ ดูหน้าซีดๆนะ นอนไม่หลับจริงๆนั่นแหละ ก็ตาอูไม่อยู่นี่ กลัวสิท่า ก็นิดหน่อย ผาแก้วเปิดยิ้มให้กับตาอู